สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยอยู่ในสวนจะพามาดูอะไรพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ นี่ ลูกกุหลาบของยายตุ๋ย เริ่มแดงแล้วพี่น้อง แต่จริงๆแล้วพันธุ์นี้มันจะเป็นพันธุ์สีส้มนะคะ เนี่ยลูกของเขาก็เริ่มจะเป็นสีส้ม สีแดงคือ พันธุ์นี้จะไม่แดงจัดนะคะ ก็คือ จะออกสีส้มๆ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะผ่าข้างในให้ดู ข้างในเขาจะมีขนเยอะมากเลย ขนแล้วก็มีเมล็ดเยอะ นี่ลูกของเขา ลูกสีส้ม ขนเยอะมากเลย นี่ดู ลูกเล็กๆแต่ มีเมล็ดเพียบเลยอยู่ข้างใน เขาสามารถที่จะเอาไปทำชาก็ได้ หรือจะเอาไป ทำสกัดเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ ขนของเขาดู ขนเล็กๆอย่างเงี้ย ขนเยอะมาก เมล็ด แกะออกแล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดดแล้วเราก็เอาไว้ ไปต้ม ทำชาดื่ม ขนเขานี่จะแข็งมากเลยนะพี่น้อง ขนนี่แข็งมากเลยยายตุ๋ยเห็นที่เขาพวกฝรั่งเขาทำเนาะ คือเขาจะเอาไป เอาลูกที่เขาเก็บได้เนี่ยก็คือไปแช่ในช่องฟรีซ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไปล้างกับน้ำร้อน เสร็จแล้วเขาก็มา คือเขาจะมา ปั่นปั่นจนละเอียด แล้วก็จะเอาไปต้ม ต้มแล้วเขาก็จะเอามากรอง กรองเอาน้ำ เป็นน้ำเอาไว้ดื่ม อย่างนั้นก็มีนะพี่น้อง แต่ยายตุ๋ยก็ รอให้มันสุกอีก สักนิดนึง เอาตากแดดเอาไว้ทำชาดื่ม เยอะมากเลยพี่น้อง ยายตุ๋ยตัดทิ้งไปตั้งเยอะเนี่ย ต้นเดียวแต่ดกมากเลย ไอ้ที่มันเป็นลูกๆอย่างนี้ก็คือดอกของมันอะพอดอกมันร่วงแล้วก็มันก็เป็นกระเปาะ แล้วก็กลายเป็นลูกกุหลาบอย่างเงี้ย ตอนแรกยายตุ๋ยว่าจะตัดทิ้งแล้วนะ แต่พอดีไปเจอ ว่า สรรพคุณของเขามี เยอะมากมายก็เลยเก็บไว้ก่อน ก็ไม่ได้รกอะไรมากมาย คือเวลามันเป็นดอกมันก็ สวยอยู่ เดี๋ยวพอ ยายตุ๋ยเก็บลูกมันหมดยายตุ๋ยก็จะตัด แล้วก็ปีต่อไปมันก็จะขึ้นอีกเนาะ โหขนมันนี่ แข็งมากเลย ทิ่มมือเรานี่เจ็บเลย เดี๋ยวเจ๊ตุ๋ยจะ เข้าไปต้มชา กุหลาบก่อนนะพี่น้องจ้ะ บางพันธุ์นะพี่น้องเขาจะมีลูกใหญ่มากเลย แล้วก็นิ่ม เนื้อเขาจะเยอะ แต่พันธุ์นี้ก็คืออุดมไปด้วยเมล็ดแล้วก็ขนเยอะมาก เนื้อเขาจะบางๆ แล้วก็ เขาติดมือนี่จะเป็นสีส้มเลยนะคะ ก็คือสีของเขาเนี่ยจะอย่างนี้เป็นสีส้มเลย และนี่ก็คือ ชาลูกกุหลาบยายตุ๋ย นี่สีสันสวยงาม ดูสีของเขา เดี๋ยวเรามาชิมชากุหลาบกันเลยค่ะ นี่กำลังร้อนๆเลย รสชาติของเขาก็จะมี ความฝาดนิดนึงนะคะของลูกกุหลาบ ถ้าใคร ชอบน้ำตาลหรือว่าอยากจะให้มีรสหวานก็สามารถที่จะเอาน้ำผึ้งใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วก็ เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไป จะได้เพิ่มรสชาติกลมกล่อมเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบดื่ม น้ำกุหลาบ เพียวๆ ก็อร่อยดีค่ะ เนี่ยเขาบอกว่า กุหลาบเนี่ยมี ลูกกุหลาบเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากเลยพี่น้อง มีทั้งวิตามินซี วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน B complex แล้วก็ โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 นะคะพี่น้องคะ มีสรรพคุณทั้งทางยา แล้วก็สรรพคุณเรื่องผิวพรรณ เมืองนอกเนี่ยผลกุหลาบจะเยอะมาก กุหลาบป่านะคะ ก็คือเดินไปตามป่านี่จะเห็นแบบกุหลาบนี่มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดเลยค่ะ กุหลาบป่าจะมีทั้งเวลาผลที่เขาสุกแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็ยังมีสีน้ำตาลด้วยนะคะ ก็จะเก็บลูกที่มันสุก ผ่าแล้วก็คว้านเอาเมล็ดแล้วก็ขนล้างให้สะอาดไปตากแดด ให้มันแห้งแล้วก็เอามาทำเป็นชาได้กุหลาบแห้งประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักถ้วยหนึ่ง แล้วก็ต้มประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้สักประมาณ 10 นาที 15 นาที เพื่อที่จะให้มันดูดซับ สาร ที่มีประโยชน์ออกมานะคะพี่น้องแล้วก็เอามาดื่ม ประโยชน์เยอะแยะมากเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกว่าพ่อใหญ่จะได้กลับบ้านวันนี้ และยายตุ๋ยก็เลยเนี่ยมาเตรียม ปูที่นอนไว้ให้แก ก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าจะให้แกกลับตั้งแต่วันศุกร์ แต่ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดทำไมถึงไม่ได้กลับก็ไม่รู้ แล้วคิดว่าเขาคงจะรอดูอาการของแก สักพักหนึ่งเพราะว่าตอนที่ คุณหมอเขาโทรมาหายายตุ๋ยวันศุกร์เขาบอกว่าพ่อใหญ่นะมีอาการ หลงหลงลืมลืมแล้วก็ จำ อะไรไม่ค่อยได้เขาบอกงี้เนาะยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าพ่อใหญ่ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนนะก็คือมีความจำดีกว่ายายตุ๋ยด้วยซ้ำยายตุ๋ยก็พูดอยู่ประจำเนาะว่าพ่อใหญ่มีความจำดีมากแต่คุณหมอบอกว่า แกมีอาการหลงหลงลืมลืม และวันเสาร์ยายตุ๋ยก็เลยไปหาแก ก็พยายามที่จะทดสอบแกเนาะว่า อาการที่คุณหมอบอกว่าหลงหลงลืมลืม จะจริงหรือเปล่ายายตุ๋ยก็เลยถามแกว่าแกชื่ออะไร แกบอกแกไม่รู้ และยายตุ๋ยก็เลย ถามว่า เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร แกก็ส่ายหน้า แล้วก็ไม่รู้จักชื่อยายตุ๋ยด้วย ยายตุ๋ยก็เลยวันนั้นมันเป็นวันเสาร์เนาะก็ไม่ได้เจอคุณหมอยายตุ๋ยก็เลยถามพยาบาลคนที่ เขาดูแลแกทำไมเขาถึงมีอาการแบบนี้เขาไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะก็คือเขาจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วก็จำชื่อฉันไม่ได้ด้วย เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคือที่แกไปโรงพยาบาลน่ะก็คือ แกเป็น ปัสสาวะติดเชื้อ เขาอาจจะให้ ยาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แกตอนนี้ก็คือมันเบลออยู่ก็คงรอดูอาการของแกจนคิดว่าโอเคแล้วแล้วก็วันนี้เขาก็โทรมาบอกยายตุ๋ยว่าเขาจะมาส่งแก เนาะยายตุ๋ยก็ดีใจที่แกจะได้กลับบ้านเพราะว่า แกก็ไม่อยากจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะพี่น้องไม่มีใครอยากอยู่โรงพยาบาลนะเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยก็ต้องไปทำกับข้าวเตรียมไว้ให้แกเผื่อแกยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเนาะแต่ยายตุ๋ยก็คิดว่าเขาคงจะส่งแก หลังจากอาหารกลางวันเนาะ และเขาก็ไม่ให้ยายตุ๋ยไปเขาบอกว่าเธอไม่ต้องมาเพราะว่า เขา จัดการรถที่จะมาส่งแกแล้วก็เธอรอที่บ้านเลยยายตุ๋ยก็นี่แหละถึงไม่ได้ไปพี่น้องจ๋าขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ย ขอให้พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ อย่าลืมดื่มชากุหลาบกันนะคะ บ๊ายบาย